Mr. Queen ตอนที่7หน้ากาก ตอนนี้จะเผยให้เห็นว่าทุกคนในวังล้วนมีความลับกันทั้งสิ้น ความลับที่ซ่อนอยู่ในคำโกหก ความลับที่มิอาจมองเห็นหรือได้ยิน ความลับที่รอเวลาอันเหมาะสม บ่อน้ำที่เก็บซ่อนความทรงจำของซอนซงและโซยงเอาไว้ เพื่อเก็บซ่อนความลับเหล่านั้นไว้ในใจ แม้กระทั่งหนังสือที่อ่านไม่ใช่ของตัวเอง ทุกคนพยายามปกปิดและต่างสวมใส่หน้ากากเข้าหากัน มาดูด้านที่ซอนจงเผยความเป็นตัวตนของเขาออกมา ถึงเมื่อก่อนเขาจะเป็นพระราชาที่อ่อนแอ แต่ตอนนี้เขาได้หวั่นไหวต่อพระมเหสีโซยงไปแล้ว เขาทั้งหึงนางกับบยองอิน ถึงบยองอินจะได้ชื่อว่าเป็นลูกพี่ลูกน้อง แต่การกระทำของเขากลับไม่เป็นเช่นนั้น คำพูดของพระราชาชนจงที่แสดงความเป็นเจ้าของ นางเป็นแม่หญิงของข้า หากเจ้าแตะต้องนางแม้แต่ปลายนิ้ว ดาบเล่มนี้จะบั่นคอเจ้า มาดูด้านที่แสดงอำนาจต่อหน้าคิมบยองอิน เพราะคิมบยองอินคิดจะนำร่างของโซยงที่นอนไม่ได้สติ ไปต่อหน้าต่อตาเขาแบบไม่ขออนุญาต แม่หญิงผู้นั้นไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องของเจ้าแล้ว ผู้ที่รับผิดชอบสุข ทุกข์ และความปลอดภัยของนาง ไม่ใช่หัวหน้ากรมยุติธรรมเยี่ยงเจ้า แต่เป็นข้าเมื่อพระมเหสีโซยงฟื้นขึ้นมา ลืมตาขึ้นในห้องที่ระยิบระยับ เต็มไปด้วยทองคำแสบตา เมื่อนางได้สติแล้วมองดีๆ นางไม่ได้อยู่โลกอื่น นี่คือบ้านของใต้เท้ายอนกึน ซึ่งเป็นพ่อของนางเอง ความกลัวของจางบงฮวานที่อยู่ในจิตใจของโซยงก็คือ พ่อของฝ่ายหญิงสาว นางจึงแสดงความเกรงใจเป็นพิเศษ การแปลงโฉมพระมเหสีที่จะดึงความมีเสน่ห์ออกมามาก ต้องบอกว่าห้ามพลาดลุคนี้เด็ดขาด ทั้งสวยเซ็กซี่ออกมาทางใบหน้า เรื่องราวที่พิเศษ ช่วงนี้ความทรงจำของโซยงเริ่มกลับมา เผยให้เห็นด้านที่อ่อนแอของโซยงในสมัยเด็ก นางทั้งโดดเดี่ยวและขยันศึกษาหาความรู้ ต้องบอกว่าเมื่อไหร่ที่พระมเหสีโซยงสัมผัสสิ่งที่เป็นของของรักของโซยงเนี่ย เหมือนวิญญาณได้เชื่อมต่อกันและได้รับรู้ทั้งความรู้สึกและความทรงจำก็กลับมา เช่น ขนมที่โซยงเคยชอบทาน หนังสือที่เป็นเหมือนที่พึ่งพิงในสมัยเด็กของนาง ก่อนที่พระมเหสีโซยงจะฟื้นขึ้นมา เกิดเรื่องราวมากมายในวังขึ้น ทั้งวุ่นวายและจบลงด้วยความเจ็บปวด เรากลับไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น เริ่มที่ศาสตร์แห่งความมืดพระพันปีโจ ต้องทำวิธีไล่ผีในวัง ซึ่งอันตรายมาก แต่นางก็ไม่กลัว ถ้าถูกจับได้ ตอนนี้ทั้งลุ้นว่าพระพันปีโจจะทำสำเร็จไหม เพราะอยู่ดีๆทุกอย่างก็เริ่มเข้าทางนาง พิธีกรรมดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ในที่สุด คิมบยองอินก็มาขัดขวางแผนการอันชั่วร้าย ของพระพันปีโจไว้ได้ทัน เขามาพร้อมกับ มหาอำนาจของวัง ผู้ตัดสินชะตาชีวิตของผู้คน พระพันปีหลวง พระนางจัดการพวกของพระพันปีโจอยู่หมัด จนต้องอ้อนวอนขอชีวิต